ให้ก่อนรับชม อย่าลืมกดติดตาม เพราะผู้ที่ยังไม่กดติดตามมีถึง 92% ส่วนผู้ที่ติดตามแล้วมีแค่ 7%เอง กากไปเทพ EP 2 โอ้ยผ่านสักที โอ้ยขาดหนึ่งเพชรสุ่มไม่ได้ มาลงออฟมา มามาไม่ต้องพูดมากมาลงออฟ ลงออฟแรกมันจะเป็น officer ใช่ไหม มาเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว extreme นะ บอกว่า wave 9ตาฝาดหรือเปล่าแบบนี้มัน wave 10วันเวลาไม่อาจจะคืนย้อนมา damage ฉันเยอะกว่าแกแล้ว บอสใกล้โผล่มาแล้ว ไหนว่าบอสเอ้าตายไปแล้วเหรอเมื่อกี้ใช่ปะเมื่อกี้ใช่บอสปะ ถ้างั้นมันก็ตายแล้วดิบอสทำไมมันไม่ขึ้นวะ เอ้านี่แหละบอส
เนี่ยบอสบอสมาแล้ว
นี่แหละบอส ฆ่ามันฆ่าบอสฆ่าบอส เดี๋ยว แล้วเขาก็ได้มาไงเนี่ย ให้เร็วกว่านี้ เออ เฮ้ยโคตรเท่เลยโคตรเท่เลยทุกคน มาทุกคนมาสุ่มกาชากัน มาสุ่มกาชาขอห้าดาวสักตัวห้าดาวสักตัวลูฟี่ แล้วก็ล็อกลีแล้วก็ตัวอะไรวะเนี่ย แล้วก็ขนาดต่างๆนะจะกากในตัวนี้บ็อกกี้ แล้วก็ลูฟี่ แล้วก็โงกุล แล้วก็ ตัวอะไรไม่รู้จำไม่ได้ แล้วก็จำไม่ได้ เดกุอ้าวแล้วเพชรยังอยู่อ้าวอ้าวอ้าวบักสุ่มแล้วเพชรยังอยู่แล้วสุ่มต่อดิ สุ่มแล้วเพชรยังอยู่ก็สุ่มต่อดิครับ โอ้ไม่เราสุ่มได้ เนี่ยเราสุ่มต่อ ทางที่เพชรมันยังอยู่เท่าเดิมโคตรดีเลย เฮ้ยหนวดดำหนวดดำเฮ้ยแล้วก็ไอซิดแล้วก็ไอซิดหนวดดำแล้วก็ไอซิดก็ไอตัวเมื่อกี้อ่ะโอเคมาเอาสุ่มละอะไรคือจอนที่ฉันสุ่มแล้วยังอยู่วะฉันได้หนวดดำอ่ะโอเคใช่ซิเยเก้ไอที่เมื่อกี้มันโชว์เราเอาแทนอิจิโกะแม่งเลยหนวดดำห้าดาวเก่งปะ เออมันมีอีกตัว ฉันไม่รู้ว่ามันเก่งไหมกดเลยไหมกดเลยไหมกดเลยไหม ถึงแล้วนะฉันถามว่ากดเลยไหม โอเค เฮ้ยกด XD พร้อมกันเลยเหรอ
เออ
เย้ปลดล็อกบทใหม่จริงๆด้วย เย่เย่เย่บทที่3แล้ว ฉันไม่รู้แต่มันมี skill ให้กดอ่ะใช่ไหมลูก ฉันกดไปแล้ว ใช่อ่ะ คืออะไร ไหนอะไททันเอาไหน เราดิดูสุขภาพ มันเรียกไททันมาทำอะไรอ่ะ
ช่วงนี้
อ๋อก็สมมุติว่าเราฐานจะแตกมันก็สามารถป้องกันได้เลยใช่ไหม
อืมเออ
โอเค
อืม
อับบูมา มาลงคันดี้โอเคตอนนี้ผมกับเพื่อนจะมาลงคันดี้กันนะทุกคนเอา และไอ้อยู่ตรงนี้ มันไม่ได้ใส่อาวุธเหรอ อ๋อกระเป๋าเต็ม เร็วเร็วเร็วแล้วงั้นฉันออกก่อน อ่ะฉันออกไม่ได้มันติดบั๊ก อ้าว ฉันต้องออกแบบ โอเคมาลงได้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 ไป โอเคมาลง มันมีเวลาบอกไหมเนี่ย รอโอเคมา โอเค ลงแนวโตเลย ลงแนวโตตรงนี้ ซึ่งแนวโตฉัน มีอาวุธที่โคตรโกง มั้งไม่รู้อะ ฉันลงตัวทุกอย่าง โอเคฉันลงสามตัวหลักสามตัวหลักของฉัน กดคลิกกดคลิกตัวละครหรือเปล่า หรือว่ากดคลิกตรงไหนอะ อืม ถ้าลงเสียบมันจะได้คะนี่เท่าไหร่ เมื่อกี้มันมีอะไรทำให้ฉันต้องกดคลิกก็ไม่รู้ ใช่ใช่สีสายรุ้งแล้วมันคืออะไร เหรอ อืม โอ้ยเวทีที่เก้าละ ทำไมแล้วตัวฉันรู้สึกว่ามันเสียหายไปข้างหนึ่ง ฉันก็ไม่รู้อะแต่ฉันมีความรู้สึกว่ามันเหมือนแขนหาย ใช่ใช่นี่คือบอส ผู้เชี่ยวชาญ มันไม่ได้เลือกคนเยอะหรอกตัวพวกเราน่าจะกาก อืม โอเค มันคงไม่แพ้หรอก2 นาทีให้มันตั้ง2 นาที มั้ง มันมีให้ฉันกดอีกละ แต่ว่ามันต้องกดค้างไม่ได้กดคลิก งั้นเดี๋ยวตาหน้าฉันลองกดค้างดูถ้ามันมีให้กด ฉันว่ามันผ่านแต่ต้องเชื่อมัน อ๋อมาคันติ มันโจมตีเราได้ด้วยเหรอ อืมไม่เห็นมันเหมือนตัวบอสขยับ เนี่ย มันตอบโต้ด้วยเหรอนะ น่าฉันบอกแล้วไงว่าทันแกไม่มีความเชื่อมั่นในเราตุ ว่าเราจะทำตามสัญญาเดี๋ยวมันจะทำไหมเนี่ย ฉันรู้สึกลางสังหรณ์ไม่ค่อยดี ไม่ฉันมันต้องกดมันต้องกดมันต้องกดคลิกมันไม่มันกดค้างไม่ได้ โอเคฉันได้ผลสรุปละมันต้องกดคลิกไม่ใช่กดค้าง โอ้ย แต่ได้ปืนมาเหรอเห็นมีปืนเยอะมากเลย อืม ส่วนฉันมีเหมือนลูกโม่อะไรทุกอย่าง มันทันทันมันทันมันทัน มัน เอ้ยทัน ไอตัวต่อไปมืดใช่ไหมเนี่ย โอเคไม่ มันคือผีจากเรื่องวันพีซเพโลน่ามันไม่ใช่ใช้ผลปีศาจผีมันใช้ผลปีศาจความสิ้นหวังอะไรสักอย่าง เอาเป็นความที่ไม่มั่นใจในตนเองมันจะทำให้คนอื่นไม่มั่นใจในตัวเอง ใช่ไม่อยากตายฉันจำได้ดีเลย อูซุปที่ความมั่นใจในตัวเองอยู่แล้วมันก็ยิ่งไม่มั่นใจยิ่งไปใหญ่ แต่มันแพ้ทางอูซุปเพราะอูซุปมันไม่มั่นใจอยู่แล้วมันทำอะไรอูซุปไม่ได้ ไม่ไม่ มันขี้เอ็ก อันนี้อะไรเนี่ย อืม เห็นว่ามันมีเอา candy ไปซื้อตัวละครได้ด้วยนี่ฉันว่ามันน่าจะเก่ง ฉันอยากรู้มากเลยว่าด่านแต่ละด่านมันตีได้กี่พันหรือว่าตีได้แค่101หรือว่าตีไม่ได้ถึง ถ้ามันตีได้101แต่ถ้ามันตีได้แค่10ตอนนี้เราก็น่าจะมี140เอ้ย150ใช่ ก็คือมันต้องพยายามเล่นนะ ก็คือมันต้องก็เมื่อกี้เราก็ถามตัวนี้แล้วไงว่าคืออะไร ฉันรู้สึกว่ามันเหมือนเบจิต้า โอเคเพโลน่ายายผีเด็กใหม่อีกแล้ว นายคิดว่าจะลงแคนดี้ได้ถึงเวทีอะไรอะ เหรอ นั่นแหละ ฉันก็คิดว่ามันจะ20มากกว่า19อืมเหรอ โอเค ทำไมตัวที่พวกนี้มันอึดจัง เดี๋ยวทำไมเพโลน่าตัวนี้มันอึดจังวะ ฉันว่าเราน่าจะไปต่อไม่ได้ละเราน่าจะแพ้ คือสินค้าคือสินค้า โอ้โหโคตรน้อย แล้วบาลากันตั้ง40,000ฉันต้องการบาลากันน่ะ อุ้ย เพราะว่ามันเป็นตัวของฉันมันเป็นตัวโปรดในบิดเทพมรณะ อันดับสามมั้ง มั้ง ใช่ป่าวะ อันดับหนึ่งสตาร์ อันดับสอง ไอตัวนี้นะมั้งบาลากัน ฮันนิเวล อูคิโอร่า ถ้าเป็นเรื่องการต่อสู้คิวล่าเก่งเป็นอันดับหนึ่ง แต่ว่าไอเซนมันยกให้สตาร์เป็นอันดับหนึ่งเพราะไม่รู้ว่าอะไร โอเคตู้นี้ละลูฟี่เกียร์สี่เฮ้ยแล้วก็ตัวทำเงินสุ่มเลย ตัวทำเงิน โอเค ได้มา เดี๋ยวได้มาละสองตัวเลย เดี๋ยว แล้วไอตัวนี้ ไอตัวนี้มัน ทำไมไอร่างแรกมันมี ทำไมไอร่างแรกมันไม่มี damage แต่ไอร่างสองมันมี damage วะเป็นตัวแค่ทำเงิน โอ้ยโคตรดีเลยนี่หว่า แล้วมันหาจากด่านไหนอะอุปกรณ์อัพ โอเค หาจากด่านบีดด่านบีดอยู่ด่านไหนนะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะกากไปเทพ EP 2ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ก็ไปละ บ๊ายบายนะทุกคน